ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ วันนี้เดินทางกับ MercedesBenz ครับ เป็น V-Class V สามร้อย ดี ครับ รุ่นล่าสุดเลยนะครับ รุ่นนี้มีการปรับโฉมให้มันดูโฉบเฉี่ยวให้มันดูทันสมัยขึ้นนะ ที่สำคัญเลยคือนั่งสบายครับ ช่วงล่างเป็นระบบถุงลมนะครับ แล้วภายในก็เป็น หก ที่นั่ง สอง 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 พื้นที่กว้างขวางสะดวกสบาย วันนี้ผมจะเดินทางพาลูกๆนะครับ ไปเที่ยวกันที่พัทยา ภารกิจของผมเนี่ยครอบครัว สี่ คนพ่อแม่ลูกนะครับ condition เงื่อนไขคือว่าลูก สอง คนต้องติดตั้งเบาะคาร์ซีทได้ ผู้ใหญ่อีก สาม คนมีผมกับภรรยาแล้วก็พี่เลี้ยงลูกอีกคนหนึ่งนะครับ หลักๆก็จะมีสัมภาระ สอง นะครับที่เป็นคาร์ซีท สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ชิ้นทั้งหมด เดี๋ยวจะใส่เข้าไปในรถดูว่าเป็นไงบ้าง ไปลุยกันเลยครับ เอากระเป๋าใบใหญ่ขึ้นก่อนครับ ไปเรียงดูก่อน ว่าพื้นที่เป็นยังไง เรียบร้อยครับ สิบกว่าใบ ครบไป พร้อมออกเดินทาง เนี่ยครับ ข้อดีของ รถที่เป็นแบบรถตู้ รถพวกเอ่อ MPV แบบนี้ก็คือห้องโดยสารจะโล่งโปร่งสบาย แต่ว่าข้อได้เปรียบของตัว Mercedes-Benz V สามร้อย ดี ตัวเนี้ย ยาว นะ แล้วก็พอข้างหลังเนี่ย อย่างที่เมื่อกี้ผมต้องเช็คดูก่อน เพราะว่ามี ที่นั่ง layout เป็น สอง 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 คือเป็น หก ที่นั่ง ผมเลือกที่จะเอาคาร์ซีทไปติดแถว สาม ไว้ตัวหนึ่งด้วย ไว้ลูกสาว เพราะนั้นใครที่จริงๆติดตรงไหนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าจะแบบกำลังดีเนี่ย เลื่อนคาร์ซีทให้อยู่แนวระนาบของเพลาล้อหลัง เพราะว่าพออยู่แนวระนาบของเพลาล้อหลังปุ๊บเนี่ย เวลาเดินทางเวลาที่มันเจอถนนที่มันเป็นรอยต่อหรือว่า เรื่องของ ขรุขระอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ กระเด้งมาก นะครับ แล้วก็พื้นที่เก็บของข้างหลังก็มีเหลือเฟือ เบาะหลังสุดด้านซ้ายไม่ใช้ก็เลยเลื่อนขึ้นมา เพื่อให้วางกระเป๋าสัมภาระที่ก่อนออกมาเนี่ยเรานับเช็คกระเป๋ากัน มีทั้งหมด สิบสอง สิบสาม ชิ้นนะครับ บอกว่าวางได้หมดเลย ผมลองกะดูแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ครอบครัวที่ชอบเล่นกอล์ฟอย่างเงี้ย สามารถใส่ถุงกอล์ฟ สี่ห้า ใบได้สบายๆเลยนะฮะถ้าเป็นรถในกลุ่มเดียวกันเนี่ยอาจจะต้องจัดวางดีๆ แต่นี้ถือว่าพื้นที่ความสูงก็ได้ความกว้างได้หมด คนที่ไม่เคยขับนะครับ แนะนำว่าต้องลองปรับดูก่อน มันจะมีระบบความปลอดภัยอ่ะที่เตือนหลาย ๆ อย่าง อีกอันหนึ่งที่ต้องระวังก็คือป้องกันการชนด้านหน้า เวลาที่มีรถปาดเข้ามาหรือมอเตอร์ไซค์โฉบเข้ามาเนี่ยเบรกมันอาจจะทำงาน นะอันนี้ต้องระวังตรงนี้ไปด้วย มี paddle shift ที่พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยเป็น multi function มี touchpad ให้เลือกใช้งาน แล้วก็ระบบปฏิบัติการเชื่อมต่อของ V สามร้อย ดี เนี่ยก็เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันล่าสุดแล้ว นะก็เชื่อมต่อพวก AppleCarPlay AndroidAuto ใช้งาน sync ได้เลย เปิดเพลง เปิด map ใช้ได้หมดนะครับ Mercedes-Benz V สามร้อย ดี นะครับ เอาที่ชอบก่อน หนึ่ง นะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ออปชันมาครบ ทั้งเรื่องของระบบ Entertainment ทั้งเรื่องของระบบความบันเทิงนะครับ อย่างที่ สอง คือสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ครับ อัตราเร่งดี ขับขี่ดีครับ แล้วก็ช่วงล่างครับ ช่วงล่างระบบถุงลมเนี่ยนอกจากให้นั่งสบายแล้วเนี่ย เรื่องของการขับขี่การทรงตัวต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆนะครับ อย่างที่ สาม ขาดไม่ได้ความเป็น Mercedes-Benz คือความหรูหราครับออปชั่นไฟ Ambient Light หน้าจอนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ถูกนำมาใช้งานนะครับ อย่างสุดท้ายเลยครับ ต้องบอกว่าความเป็น Mercedes-Benz นี่แหละครับ ขับไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ มีศูนย์บริการครอบคลุมทั้งประเทศครับ สี่สิบเอ็ด ศูนย์บริการนะครับ รวมไปถึงศูนย์ซ่อมสีและตัวถังอีก ยี่สิบ กว่าแห่งด้วยกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในบรรดาแบรนด์รถหรูเนี่ยมีมากที่สุดแล้วนะครับ ถ้าถามว่ามีข้อติแน่นอนครับ เราต้องยอมรับก่อนว่าในราคา ห้าล้านแปดแสนบาทนะครับ นี่เป็นราคาค่าตัวที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าคนที่อยากจะเลือก V สามร้อย ดี ไว้ใช้งานเนี่ย คุณต้องชั่งใจก่อนว่าสิ่งที่คุณได้กับสิ่งที่คุณจ่ายไป มันเจอกันหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณบอกว่ามันเจอกันแน่นอน นี่คือรถที่คุณต้องมีไว้ใช้งานในครอบครัวครับ